โอละนอ ละมาบัดนี้จังว่าคนหน่วยคนคนหน่อยคนใหญ่ คนใหม่คนเก่าคนเหล่าคนหลงคนดงคนป่า คนบ่ค่อยเข้าทาคือคนค่อยบ่แข็ง
แม่นบ่
โอ้ยเนาะ
เขาว่าคนเบิดแห้งบ่หัวซาขาอ่อนส่วนสวรรค์ในบอนกะแล้วพร้อมบ่มี แต่ว่าผู้ซอยสีเว้าบ่คือหมู่ตายเสียดีกว่าอยู่ถ้าบ่ได้เซิง
หมอนี่เว้าเขาทาเนาะ
เออผมก็วางสั่น
จนห่มคอสิเพิ่งเสียงหัวโคบโคบหันหลังใส่ความโลภแล้วมาดื่มสุรา เบิดสางหัวมันหน้าว่าแต่เมาแล้วมวนก็พอแล้วเอ
โอ้ยพ่อเอ้ย
โอ ลัดนอ นวล เอ๋ย แม่นว่าเด้อนายแม่นว่าเด้อนายฟังเด้อพอฟังเด้อพอหันค่ากองทุนเดี๋ยวได้มีเงินหมุนเงินเข้าเงินออกปอกระจอกแนมเบิงหลู่ลาเพิ่นได้พัฒนาขึ้นอยู่ไวๆมีห่มคอ บักใหญ่ลมพัดเย็นดีศาลาหน่อยกับมีบ่อนนอนบ่อนนั่ง บ่อนนั่งลังถ้าคนมาสั่งกินเหล้ากินเบียร์เท่าจันม้วนกับเมียบ่ทนลงสื่อว่าสิลาบ สิจือบ่ให้ไผเส้นพอกะมาตอนเย็นกะเส้นอีกคือเก่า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 
พวกหันข้ามันเจ๋งก็เป็นสิ
ละมาบัดนี้นำมาล้ำมาเล่าเว้าสู่กันฟังอย่าเฝ้าสั่งคนล่ำคนไหลพวกคมคอบักใหญ่ห่านค่ากองทุน คนพ่อปานเอาบุญไปมาบอกขาดมีแต่พวกนักปราชญ์เคยบวชเคยเฮียน นี่ก็ถือว่าเซียนเหล่าเขาห่มคอมีไผนอสินับเบิงในใจผู้ใหญ่บ้านสับไหมไปมาบอกขาดเบาถึงความสามารถหูเท่าท่านคนมักแต่ของมีขนเขาว่าคู่จอย
อิหยังล่ะพ่อคนเขา
เอ้า
อันเบาผืนของมีขนนี่อาจารย์บุญกองเล่ากับมักเนี่ยอยู่ในอาจารย์นอ
มักจะบอกแต่พ่อจะบนกองมักอยู่ที่
ของมีคนบ่
แม่น
ห้อยต้มไก่ไผสิบ่มักเนาะ
หมอลำสมจิตแล้วว่าของมีขนอิหยังของมีขนน่ะ
ของมีคนก็ต้มไก่
โอ้เนี่ยว่าอันนั้น
อย่าขึ้นมากเด้อ
ละมาบัดนี้มักแต่ของมีขนเขาว่าคู่จอย เห็นหน้าอยู่บ่อยๆตอนเลิกโรงเรียนนี่ก็ถือว่าเสี้ยนเบานัวหัวมวนหมอต้มอายทวนทวนทั้งฝ่ายลงขั้ว
คนมักเฮ็ดกินเลยหมอนี่
บางมือมีลาบงัวลาบเป็ดลาบไก่คนปิ่งใส่หมูใหญ่นั่นเป็นหมอโคบานเลิกจากการจากงานนัดกันโหมคอจื้อไว้แน่เด้อพอกองทุนบันบก
เฮ้ยเราคูณก็ไปประจำ
ไปเรื่อยครับบันโดยเฉพาะกกคอนี่มีแต่แนวดีๆแต่อยู่หันน่ะ
ทั้งหมู่หกแค้มสายลอปลาโศกันอยู่บ่ยาบ่เลิกบ่เศร้าเมายังว่าบ่เมาว่าสบายมากพอยหนูเล่าปากออกบ่คือไผมักลำลี่ลำไล่คัดไปตลอดพ่อปันคนตาบอดเทียงสาเทียงซ้าย
ก็ส้น
บอกว่าคนเฮาตายไปบ่ได้เกิดมีไผแน่ประเสริฐเกิดมาให้เห็นคือจังตายแล้วเหม็นเขาเอาไปจีเขาเอาไปจี
มันนี่ว่าถือก็ไปเฮ็ดปลาแดกบ่ได้ดอก
โอ้เข่าทาไว้เข่าทาเข่าทา คักคักคัก
ละมาบัดนี้ตายแล้วมิดซีรีเป็นดินเป็นดอนกระดูกในกองฟ้อนจับยัดเข่าถาดมีแต่พวกญาติญาติแก่เขาไปหาผู้ใดแม่นคู่บาหลวงปู่อยู่วัด เท่าจานม้วนมิดจัดเสียงถอนหายใจให้เหล่าขาวลงไปกืนสองสามกึก
เอาเป็นตาแซ่บ
เบ้าออกมาอย่าหยึกยุดเจ้าเอาหนูสิเบ้าเอาแต่หู้เจ้าของบ่ใดแม่นบ่แม่นต้องไล่ไปตามตำล่า
เอาฟังบ่เถียงกัน
คนมีคู่มีบ่าอย่าเว้าไปโหลดบ่แม่นของโจดโกดที่ถืนเอาถืนเอาตายแล้วเอาไปเผานั่นกะแม่นอยู่นั่นกะแม่นอยู่
จอยจอย
ว่าจังได๋พอ
มัวหมอยกะโลน้
เอ ยของมันแม่น
บ่พ้นบ่เข้าพรรษา
ละมาบัดนี้เจ้าจะท่านเฝ้าลูคืออุปสนมนุษย์ในเมืองคนตายแล้วต้องเกิดบ่แม่นองค์ประเสริฐจังสิไปนิพพานเพิ่นให้จินให้ท่านเป็นทุนศาสตร์ใหม่
หมอนี่หูเว้ย แม่นบ่ดอกคุณ
โอ้คักแล้วมันยังหมอลำสมจิตนี่
เป็นทางไต่ไปเมืองสวรรค์กำน้ำท่านผู้ใดนั่นสร้างบาปเจ้าบ่ทราบเจ้าบ่ได้เฮียนมันวนเวียนไปมาคือเก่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 า
หมอนี่เว้าคือเว้ย
มันก็สิเป็นหม่องแนววนเวียนเวียนไปเวียนมาเนาะพอเนาะ
เวียนไปเวียนเกิด
เวียนตายเวียนเกิด
ละมาบัดนี้พ่อใหญ่หนูถามขึ้นว่าแม่นไผเป็นคนเล่าให้เจ้านั้นฟังพ่อใหญ่หนูเสียงดังโสดจานม่วนว่าเห็นกะยาดอกเห็นในหนังสือบอกไปพ่อมันคือตัวคนเข้าวัดมีไผแหน่เห็นสัตว์หลักถอกหลักฐานตายแล้วขึ้นวิมานสวรรค์สันฟ้าเอามาเบิ่งก่อนหน้าอยู่ไสมันมี เห็นแต่ในคำพี่ยาคุยขี้เดียดเว้าขึ้นมาซี่เดียดบอกเฮ็ดแต่บุญให้ไปสมทบทุนใส่ซ่องผาป่า
นี่แหละมันเขาว่าเรื่องบาปบุญคุณโทษ
สร้างบ่เศร้าบ่ยาหาแผ่แซวแซวเอากระเป๋าแขนแอวมือถือไม่หนีบขั้นบ่ให้กะจีบจองหน้าจองหลังจักมาแพ้อีหยังเบิดปีเบิดศาสตร์เอามาใส่บาทเพิ่นบ่พอใจ
เนี่ย
บอกมาขันลำไหลน้ำบุญน้ำบาปหาไปแตกหยาบหยาบบ่ทนสิท่านเบาไปหลายลำคานเอาเหล่ามาแพงเอาเหล่ามาแพง เบิ่งดูเจ้า
ม่วนม่วน
เอาไปเอามาเรื่องบุญก็มาเถียงกันเนาะ
อาละมาบัดนี้เว้าไปหลายลำคาญเอาเหล่ามาแพงพอเนี่ยพุ่มเล่าแหงเบาเป็นตาหัวเส้นเจ้าไปขายงัวมาท่านเล่าว่า ท่านกะบ่เขาทาสวรรค์บ่มีเมืองสุขาวดีมันขับมันแก็บท่านแล้วยันแต่แก็บตายต่อเป็นสางเล่าว่าบ่มีทางขึ้นได้อีกดอกพอเนี่ยพุ่มเล่าบอกว่ามันขับกันหาหกสันสวรรค์คนแย่กันอยู่
ก็สิแม่นล่ะไผก็นบขึ้นแต่สวรรค์เนาะ
เอาเคยไปสันติอันเว้าแนวนี้
ได้นางขดจูคูหมิ่นกลมมโนจักเหนือเพื่อนเหนือตัวหมิ่นหำไผแหน่
นาน
เมืองนรกนั่นแม่บ่มีผู้อยากไป เลยบ่หลายปันใดนางถาไปเกิดเลี้ยวบังกวงเอิดเติดลมพัดเย็นดีสี่กันเล่นกาบมีเราดากงับงับเราดากงับงับ
ไปแม่ตะพูด
พวกบอกกันว่าอยู่ในวัดในว่าเว้าเรื่องบุญเรื่องบาปมีอยู่บ่เรื่องแนวนี้เท่าพ่อ
มีซุมื้อนี้มันเป็นจังซั่นล่ะ
ละมาบัดนี้ย่างไปใส่บ่คับบ่ของบ่ค่าพอจ่ายมเพิ่นมาสองมือละเทือจมห้องขึ้นว่าเบื่อโอ้ยกูเซ็งเซ็งเซ็งมันอยากสีอยากเต็งกันกะเซินโลด
นั่น
ขี้ขานหอดลงโทษก่อฟืนก่อไฟหมอนรกจังให้บ่ห่อนบ่ดากแนวฝนตกจากเป่าจนตาแดงไฟกระบอลูกแห้งหล่นฟืนมันเปียกยมพบาลค่อยเสียกเดี๋ยวดีอู่งานไผบ่กินบ่ท่านไปเมืองนรก
บอกปานเห็นกับตาเนาะอันยมบาลอันยังเกาะอันยังเกาะยมบาลยังเกาะเสียก
มันเสียกยังบุนี่
เอาคือหูสันเด้อเดี๋ยวนี้
จังว่า
พ่อใหญ่พุ่มพนยกโตอย่างหลายอันดีกว่าไปสวรรค์สำบายแปดอย่างตาสมัยดูทางย่อเยยหัวขวน
เออโอ้ยเนาะ
ส่วนว่าเฒ่าจานม่วนเบาว่าบ่แมน
ปานเห็นกับตาหลวดเนาะ
พ่อใหญ่พุ่มดักแอนเบาไปบ่คือบ่อ่านบ่หนังสือเบาไปทั่วทีบศาสนามันตีบมันเหลียบมันตันย้อนคนบ่ฟังกันกินเมาแล้วลวงกินเมาแล้วลวง
ถามมีพอบนกองเมื่อเราลวงอยู่บ่
เฒ่าจานม่วนเป็นห่วงบอกว่าฟังฟังขั้นบ่หูอีหยังซุ่มเจ้ายาเบาข่อยนั่งเบิ่งมือเศร้านี่พ่อก็ใจข่อยนั่งทางในเห็นเบิดสูอย่าง แม่นหน้าลกกะสร้างสวรรค์กะตามเห็นสวรรค์งามงามมีอยู่หกสันสันที่หนึ่งพันวาจาตุมมหาราสิกาสันที่สองสันดาวดึงสันที่สามสันยามาสันที่สี่สันดุสิตสันที่ห้านิมมานารดีสันที่หกปารินิมิตสวัสดีเห็นมาแล้วหลายปีแต่จบสั้นใหม่
คือไปหน่อยแต่มันมีหลายสั่นอยู่เด้
ส่วนว่าหน้าลกใหญ่ก็มีอยู่หลายขุมจื้อไว้แน่เด้อซุ่มจินเหล่าหุ่มคอเจ้าเคยเห็นอยู่บ่ผู้ใหญ่สมัยขั้นแม่นนางทางในบ่เป็นกะแล้วเห็นกะเห็นแต่แป้วเมียอยู่วางขาคอยสิพันละหน้าให้ฟังจักหน่อย มหานรกนั้นมีอยู่ประมาณ8ขุมนรกลงมามีอยู่ประมาณ128ขุม
ว่า
จมมโลกมีอยู่ประมาณ320ขุมนรกอเวจีมีอยู่ประมาณ1ขุมถ้าบ่หูยากลุ่มเบาไปเรื่องมากพอเนี่ยผมเล่าปากออกว่าอยู่ใส่เจ้าว่านางทางในเห็นเบิดสู่อย่าง
โอ้
พ่อใหญ่พ่มกะสร้างเจ้ายาเว้าหลายตาสมัยกะได้เจ้ายาเว้ามากฟังมันข่อยสิภาคนี่จังแน่นอนข่อยเห็นเบิดสู่ตอนสวรรค์สันฝ่ามันบ่คือเจ้าว่าดอกพ่อใหญ่พ่ม แม่นไผกะนิยมอยากขึ้นไปอยู่เพื่อนแบ่งออกเป็นหมู่เพื่อนไผเพื่อนมันจ้างกะบ่ขับกันสวรรค์บักใหญ่ขยายอีกหลายไหลเพิ่นพัฒนาแม่นไผใดขึ้นมาบ่ขับบ่แขบมีแต่คนปากแกบเบาว่าบ่ดีสั่งไม่แล้ว3 ปีหลายสั้นกว่าเก่าหลายสั้นกว่าเก่า
กองทุนฮ่มค้อนั่นเด้
ละคนพ่อปานแม่งเมาอยู่เมืองสวรรค์มีบิ๊กซี่โลตัสคือกันแขนอยู่โอนโตนบอนขี้ฝ่าเป็นงอนกว้างใหญ่ไพศาลหาละพากันท่านจังสีเมื่อเมืองฝ่ามันบ่คือเจ้าว่าดอกพอใหญ่พ่มเบาไปตามอารมณ์ลิดเหล่าผ้าปวงบัดเหล่าสวงใหญ่หำบ่ติงเห็นนางโป้ถือขี้งเสียงหัวสนัน
อ้าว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 สวรรค์นรกก็มีบิ๊กซี่โลตัสบาด เอามีอยู่เตียนเทิงสวรรค์นรกมีอยู่บ่เรื่องแนวนี้
มี
เท่าจนว่าหัวสั้นเป็นพอใหญ่ล่าพอใหญ่ว่าแพงเหล่าตลอดสถานีบอนจอดห่มคอกองทุน
โอ้ยมาก็ได้ห่มคอ
คนพ่อปานเอาบุญไปมาบ่ขาดมีแต่พวกนักปราชญ์บัณฑิตอาจารย์เมาแล้วนักโบหานเมื่อบานบ่ฮอดเสียงเมื่อให้สอดสอดนำมาบิดหูเบิ่งไปแน่เด้อสู่เด็กน้อยรุ่นใหม่เด็กน้อยรุ่นใหม่
โอ้ยล่ำเขาทาเด้หมอลำสมจิตเนี่ยจะเป็นล่ำเขาทาเนาะ
สีหน้านวลส่วนไว้สาก่อนพนางน้องเอ
เอาซอยเบิ้งแน่พ่อซอยเบิ้งแน่ซอยเบิ้งแน่
สอยสอยนกกระแดดเด้าสีนกกระแดดเด้า
เออ
นกอันเอียงยืนเบิ่งเสย
เป็นยังไงว่าจังสัน <laughs> ยืนเบิ้งเซยบ่ว่านี่แม่โอ้ยหมอลำสมจิตเลยบัดนี้